ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เป็นชั่วโมงที่สองแล้ว ที่เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของโลกของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะ ครูก็จะมาทบทวนความรู้จากชั่วโมงที่แล้วที่ให้ความรู้เด็กๆไปนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างของโลกของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องรู้ก่อนนะคะว่าโลกของเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ถูกไหมลูกนะคะ ถ้าเรามองไปนะคะ ก็จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสีน้ำเงินถูกไหมลูก สาเหตุที่มันมีสีน้ำเงินนะคะ หรือว่ามันได้สมนายามว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เป็นเพราะว่าโครงสร้างของโลกของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นน้ำสามนะคะ แล้วก็พื้นดินหนึ่งก็คือมีน้ำสามนะคะ ดินหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือว่าสามในสี่พอหลังจากนั้นเนี่ยรูปร่างของโลกของเรานะคะ รูปของโลกของเราเนี่ยมีรูปร่างทรงกลมนะลูกนะ โดยที่จะมีส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะแบนนิดนึง แล้วนอกจากนั้นนะคะ โลกของเราก็จะทำแกนโลกนะคะ เอียงทำมุม ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสององศานะ อันนี้เลยทำให้เกิดนะคะ การหมุนเวียนนะคะของฤดูกาลก็ได้นะคะทีนี้พอมาพูดถึงส่วนประกอบของโลกของเราจากคราวที่แล้ว โลกของเราจะประกอบไปด้วยนะคะ สองส่วนก็คือส่วนที่เป็นธรณีภาค กับส่วนที่เป็นอุทกภาคนะคะ ทีนี้คำว่าธรณีภาคและอุทกภาคมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ ธรณีก็คือส่วนที่ประกอบไปด้วยของแข็งนะคะ พวกดินหินแร่ต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นธรณีภาคแต่อุทกภาคก็คือภาคพื้นนะคะ ที่มีส่วนประกอบเป็นผิวน้ำนะคะ บนโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นทะเล มหาสมุทร แม่น้ำ ธารน้ำแข็ง ก็ถือว่าเป็นส่วนของอุทกภาค แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นธรณีภาคหรืออุทกภาคก็มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตค่อนข้างที่จะมากเลย เพราะใช้ในการดำรงชีวิตการอุปโภคและบริโภคได้นะคะอย่างธรณีภาคก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการปลูกนะคะ บ้านเรือนนะคะ เพาะปลูกต่างๆ หรือว่าอุทกภาคก็ใช้ในการบริโภคนะคะ อุปโภคต่างๆ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะ หรือส่วนประกอบของโลกของเรานะคะ ก็คือธรณีภาคและอุทกภาคนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆรู้โครงสร้างของโลกของเราไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบของโลกของเรา โดยดูจากวิดีทัศน์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ
Winner Study.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Winner Short Note วันนี้เราจะพาน้องๆไปท่องเที่ยวในโลกกัน ทำไมทุกคนถึงอยากจะสร้างโลกกันจังเลยครับ แต่จะมีใครรู้บ้างว่าโลกสร้างขึ้นมาได้ยังไง เอ ที่ว่าพระเจ้าสร้างโลกขึ้นมาจริงหรือเปล่านะ ถ้าตามความเชื่อแล้วนะก็มีนะ บันทึกในคัมภีร์ไบเบิลไม่สนับสนุนความเชื่อของพวกที่ตีความคัมภีร์ไบเบิลตามตัวอักษร และพวกที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกใน หก วัน ที่แต่ละวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นั่นก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของมนุษย์ครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโลกที่สร้างเสร็จแล้ว เราจะเข้าไปดูโครงสร้างของโลกกัน นักธรณีวิทยาแบ่งโครงสร้างภายในของโลก โดยพิจารณาจากองค์ประกอบทางเคมีครับ โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ เปลือกโลกหรือ crust เนื้อโลก mantle และแก่นโลกหรือ core น้องๆรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่เขาจะพูดกันว่า โลกเป็นเหมือนผลแอปเปิล เอ้ย ไม่ใช่แอปเปิลนี้นะครับ แอปเปิลที่เป็นผลไม้จริงๆเลยต่างหาก เพราะว่าแอปเปิลมีอยู่ สาม ส่วนซึ่งคล้ายกับโลกมากๆ ชั้นเปลือกโลกเป็นชั้นที่อยู่นอกสุด มีความหนาเฉลี่ย ยี่สิบสอง กิโลเมตร แยกจากชั้นเนื้อโลก ชั้นเปลือกโลกแบ่งออกได้เป็น สอง ส่วนคือ หนึ่ง เปลือกโลกส่วนมหาสมุทร Oceanic Crust มีความหนาเฉลี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นหินบะซอลต์ ซึ่งประกอบด้วยเหล็ก แมกนีเซียม ซิลิคอน และออกซิเจน ดังนั้นเปลือกโลกส่วนนี้จึงถูกเรียกว่าไซมา โดยมาจากอักษรสองตัวแรกของธาตุซิลิคอน และแมกนีเซียมครับ สอง เปลือกโลกส่วนทวีป Continental Crust มีความหนาเฉลี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิต ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิคอน อลูมิเนียม ออกซิเจน โซเดียม และโพแทสเซียม ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าไซออล โดยมาจากอักษรสองตัวแรกของธาตุซิลิคอน และอลูมิเนียม เนียนกลม อะไรจะน่ากินขนาดนั้น อย่าเพิ่งหิวกันนะครับ แอปเปิลส่วนนี้เขาเรียกว่าชั้นเนื้อโลก Mantle มีความหนาประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งทำให้เราแบ่งเนื้อโลกได้เป็นเนื้อโลกชั้นล่าง และเนื้อโลกชั้นบน เนื้อโลกชั้นล่าง Lower Mantle มีความหนาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร มีสถานะเป็นของแข็ง และเนื้อโลกชั้นบน Upper Mantle มีความหนาประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ โหโห ดูความหนาของเนื้อโลกดูสิครับน้องๆ หนากันเป็นร้อยๆกิโลเมตร แล้วพวกเราอาศัยอยู่ชั้นไหนของโลกกันแน่เนี่ย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับเราอยู่ตรงไหนของโลกไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าแล้วเราอยู่ส่วนใดของโลกกลมๆใบนี้กันแน่เนื้อโลกยังแบ่งเป็นเนื้อโลกชั้นบนตอนล่างเนื้อโลกชั้นบนตอนบนเนื้อโลกชั้นบนตอนล่างเรียกว่าฐานธรณีภาค แอสธีโนสเฟียร์ มีลักษณะเป็นของแข็งเนื้ออ่อนจึงยืดหยุ่นคล้ายดินน้ำมันในชั้นนี้มีความร้อนสูงทำให้แร่บางส่วนหลอมละลายเป็นหินหนืดหรือแมกมาซึ่งจะมีการเคลื่อนที่ในลักษณะของกระแสหมุนวนด้วยการพาความร้อน แต่เชื่อไหมว่ากว่าจะเป็นแมกมาอย่างที่เราคุ้นเคยกันมันต้องผ่านการสะสมทับตัวและแข็งตัวอย่าเพิ่งคิดลึกกันนะครับรู้ว่าแก่นโลกมันลึก ตรงนี้ต้องจำนะครับ เพราะพี่จุฬาเขาเน้นให้ออกสอบบ่อย การสะสมทับตัวและแข็งตัวก่อให้เกิดหินชั้นหินชั้นมาจากไหนอะเหรอก็มาจากการพัดพาผุพังกร่อนจนเกิดเป็นตะกอนยังไงล่ะครับ และเมื่อหินชั้นโดนความร้อนและความดันมันก็จะเกิดหินแปรและเมื่อหินแปรหลอมละลายในพริบตา พริบเดียวกลายเป็นหินหนืดเลยครับแต่ไม่ใช่แค่หินแปรเท่านั้นนะครับที่จะหลอมละลายเป็นหินหนืดได้ ใช่ครับซาซ่าหลอมละลายได้เอ้ยไม่ใช่หินชั้นต่างหากแถมด้วยหินอัคนีก็สามารถหลอมละลายกลายเป็นหินหนืดได้เช่นเดียวกันครับแต่หินอัคนีจะเกิดจากการที่หินหนืดเย็นตัวและตกผลึกเท่านั้นนะครับ เอาละครับอย่าเพิ่งหลอมละลายกันไปซะหมดมาจดกันซะหน่อยดีกว่าครับหินแปรมีอะไรบ้างเรามายกตัวอย่างให้ดูกันหน่อยนะครับตรงนี้ต้องจำนะครับเพราะพี่จุฬาเน้นให้ควรต้องจำ หินแปรได้แก่หินไนส์ใช้ทำหินประดับหินแกะสลัก หินควอตไซต์ใช้ทำหินก่อสร้างอุตสาหกรรมแก้ว หินชนวนใช้ทำกระดานชนวนหินประดับ หินอ่อนใช้ทำหินแกะสลักอุตสาหกรรมเคมี ไปครับเราไปดูเนื้อเนื้อกันบ้างดีกว่า เนื้อโลกชั้นบนตอนบนมีลักษณะเป็นหินเนื้อแข็งและเป็นฐานรองรับเปลือกโลกส่วนทวีปเรียกรวมกันว่าธรณีภาคลิโทสเฟียร์ ชั้นนี้แหละที่มนุษย์อย่างเราๆอาศัยอยู่เพราะธรณีภาคเป็นมวลแผ่นดินขนาดใหญ่มากได้แก่ทวีปและเกาะ สุดท้ายของผลแอปเปิลที่เราเจาะกินเนื้อและเปลือกกันไปหมดแล้วนั่นก็คือเมล็ดและแกนของผล ซึ่งเราก็หมายถึงแก่นโลกหรือคอเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดของโลกมีความหนาประมาณ สาม พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สามารถแบ่งย่อยออกจากกันเป็นสองชั้น คือ หนึ่ง แก่นโลกชั้นใน Inner Core มีความหนาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร มีความหนาแน่นมาก และมีลักษณะแข็ง คาดว่าแก่นโลกส่วนนี้จะประกอบด้วยโลหะ ผสมระหว่างเหล็กและนิกเกิล โดยเทียบเคียงจากอุกกาบาต เนื้อเหล็กที่ประกอบไปด้วยโลหะ ผสมระหว่างเหล็กและนิกเกิล ซึ่งเคยตกลงมาบนโลก เนื่องจากมันมีความหนาแน่นใกล้เคียงกับแก่นโลกในชั้นนี้ แก่นโลกชั้นนอก Outer Core มีความหนาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ในชั้นนี้ประกอบด้วยโลหะผสมระหว่างเหล็กและนิกเกิล เช่นเดียวกับแก่นโลกชั้นใน แต่คาดว่าจะมีสถานะเป็นของเหลว ที่มีการเคลื่อนที่ในลักษณะหมุนวนด้วยการพาความร้อน ซึ่งการเคลื่อนที่เช่นนี้ได้เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก และแล้วพวกเราก็ฝ่าทะลุเปลือกโลก เนื้อโลก และยังลงไปแก่นโลกได้สำเร็จ พร้อมกับผลแอปเปิลที่ลงท้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าจักรวาล ดี ซี หรือ Marvel จะสร้างโลกได้นะครับ และผมหวังว่าน้องๆทุกคนจะเข้าใจโลกกันมากขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกับ Winner Short Note กันใหม่นะครับ
ค่ะหลังจากที่เราดูวีดิทัศน์ไปแล้วนะเด็กๆเดี๋ยวครูก็จะมาสรุปนะคะส่วนประกอบของโลกให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมค่ะค่ะถ้าเรามาดูนะจากรูปนะคะเราจะพูดถึงส่วนประกอบของโลกของเราโลกของเราเนี่ยเป็นทรงกลมนะคะโดยที่มันจะแบ่งออกเป็นเปลือกโลกนะคะเมนเทิลแล้วก็แก่นโลกโดยที่แก่นโลกเนี่ยก็จะแยกออกไปอีกเป็นแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในนั่นเองในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูได้พูดเกริ่นนำไปแล้วนะคะเกี่ยวกับองค์ประกอบของมันนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวครูจะมาเจาะลึกให้ชัดเจนอีกทีนึงนะคะว่าแต่ละส่วนนะคะมีเพื่ออะไรแล้วในส่วนประกอบนั้นๆนะคะมีส่วนประกอบด้านอื่นอีกหรือเปล่านะคะแต่ให้รู้ไว้เลยว่าโลกของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยเปลือกโลกนะคะเมนเทิลนะคะแล้วก็แก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นในนั่นเองถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับไข่ต้มหนึ่งฟองอ่ะเด็กๆนะคะโดยที่ไข่ต้มนะคะเราก็จะมีเปลือกไข่ใช่ไหมนะคะแล้วก็มีไข่ขาวแล้วก็มีไข่แดงนะคะอันนี้ก็จะเปรียบเทียบนะคะเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกแล้วก็ส่วนประกอบของโลกเรานั่นเองนะคะทีนี้โลกของเราเป็นทรงกลมด้วยความที่มันทำแกนนะคะเอียงโลกเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปเจาะลึกรายละเอียดแต่ละตัวละว่าเออเปลือกโลกนะคะมันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะแต่เด็กๆจำได้ไหมจากชั่วโมงที่แล้วที่ครูพูดไปแล้วนะคะว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ย นะคะ อย่างเช่นเปลือกโลก เมนเทิล แล้วก็แก่นโลก มันก็จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบชนิดนั้นๆนะคะ อยู่ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะ บางคนบอกว่ามันมีเหมือนกันได้ไหมนะคะ หลังจากที่เราดูวิดีทัศน์ไปแล้ว เราก็จะรู้คำตอบของมัน อันนี้ถ้าเราผ่าออกมานะคะ เป็นแนวตั้งนะคะ เนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นเปลือกโลก เปลือกโลกก็จะมีในส่วนที่เป็นส่วนทวีปนะคะ คือพื้นดิน แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนมหาสมุทรก็คือพื้นน้ำนั่นเองนะคะ แล้วชั้นที่สองนะคะ ถัดลึกลงไปก็คือในส่วนของชั้นเนื้อโลกนะคะ ที่เป็นสีออกแดงๆส้มๆ ชั้นเนื้อโลกหรือที่เราเรียกว่าชั้นเมนเทิลนะคะ มันจะมีหินหนืดนะคะ ที่ไหลวนอยู่นะคะ ไอหินหนืดตัวเนี้ยนะอยู่ที่ชั้นเนี้ยเราจะเรียกว่าแมกมาแต่ตราบใดที่มันนะคะปะทุออกมาสู่ผิวเปลือกโลกเมื่อไหร่ เราจะกลายเรียกว่าลาวาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นลาวากับแมกมาจะต่างกันตรงที่ไอ้ลาวานะคะ คือปะทุออกมาละสู่ผิวเปลือกโลกละนะคะ แต่แมกมาเนี่ยยังไม่ปะทุยังอยู่ภายในชั้นของเนื้อโลกอยู่นะคะ หรือชั้นเมนเทิลอยู่ และอันที่สามเลยนะคะ ก็คือแก่นโลก แก่นโลกเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยของ เหลวกับของแข็งนะคะ ถ้าเป็นแก่นโลกชั้นนอกนะคะ มันจะประกอบไปด้วยของเหลวนะ ส่วนแก่นโลกชั้นในด้วยความที่เกิดการอัดแน่นกันนะคะ มันก็จะทำให้นะคะสารที่อยู่ภายในเนี่ยมันเกิดอาการนะคะ เป็นของแข็งขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของชั้นแก่นโลก เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดให้ลึกมากกว่าเดิมนะลูกอ่ะไปดูค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราจะพูดถึงชั้นเปลือกโลกนะคะ ถ้าเด็กๆดูจากภาพนะคะ เปลือกโลกก็จะเป็นชั้นที่อยู่นอกสุดของโลกเลยนะลูก มันจะมีความหนาน้อยที่สุดเลย หนาตั้งแต่หกนะคะถึงสามสิบห้ากิโลเมตรนะคะ เสร็จแล้วภายในชั้นนี้จะประกอบไปด้วยแผ่นดินแล้วก็แผ่นน้ำนะคะ ที่เราเรียกว่าภาคพื้นทวีปและภาคพื้นสมุทรนั่นเองนะคะ มหาสมุทรนะคะ โดยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเปลือกโลกส่วนบนกับเปลือกโลกส่วนล่าง ถ้าเจาะลึกเข้าไปอีกนะนะคะ โดยที่เปลือกโลกส่วนบนก็คืออยู่ชั้นนอกสุดเลยนะคะ จะประกอบไปด้วยดินแล้วก็หินไซอัสนะคะ ซึ่งเป็นหินแกรนิตส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ประกอบด้วยหินแกรนิตส่วนใหญ่ แล้วก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของซิลิก้าแล้วก็อะลูมินานั่นเองนะคะ ส่วนเปลือกโลกชั้นล่างคือถัดมา อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นมหาสมุทรละนะคะ หินมหาสมุทรเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหินไซมานะคะ แล้วก็เป็นหินบะซอลต์แล้วก็ประกอบไปด้วยพวกซิลิก้า แล้วก็ในส่วนของแมกนีเซียมนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าแบ่งเป็นเปลือกโลกส่วนบนกับเปลือกโลกส่วนล่าง ไอ้เปลือกโลกส่วนบนก็คือส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของชั้นนอกสุดประกอบไปด้วยชั้นดินแล้วก็หินนะคะ เปลือกโลกชั้นล่างก็จะเป็นส่วนของมหาสมุทรนะคะ ชั้นบนมีหินไซอัส ชั้นล่างมีหินไซมานั่นเอง อันนี้สำหรับเปลือกโลกนะคะ ต่อมาอันที่สองมาดู mantle บ้างนะคะ ชั้น mantle เราจะเรียกอย่างว่าชั้นของเนื้อโลกนะลูก ก็จะเป็นชั้นนะคะที่อยู่ลึกจากชั้นเปลือกโลกลงมา มันจะประกอบไปด้วยหินแล้วก็แร่หลายชนิดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหินนะคะอัลตราเบสิกนะคะ หินเพริโตนะคะ แล้วก็หินอัคนี ไอหินพวกนี้มันจะเกิดอาการหลอมเหลวนะคะ เนื่องจากภายในชั้นนี้มันจะมีอุณหภูมิสูงนะคะ ตั้งแต่ สองพัน องศาเซลเซียสขึ้นไปเลย พอมันมีอุณหภูมิสูงขนาด สองพัน องศาเซลเซียสเนี่ยไอพวกหินอัลตราเบสิกนะคะหรือว่าหินเพริโตนะคะ หรือว่าหินอัคนีเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดการหลอมเหลวกัน พอมันเกิดการหลอมเหลวกันนะคะ มันก็จะเกิดเป็นหินหนืดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของพวกซิลิคอนเหล็กอลูมิเนียมอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้พอบอกว่าไอหินหนืดตัวนี้แหละนะคะ ถ้าเกิดมันยังอยู่ภายในชั้น mantle เราจะเรียกมันว่าเรียกว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมนะคะ เรียกมันว่าแมกมาแต่ถ้ามันปะทุสู่ผิวเปลือกโลกเมื่อไหร่ มันจะไม่ได้เรียกว่าแมกมาแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นลาวานั่นเองนะคะทำไมที่เราบอกว่าเวลาที่ภูเขาไฟระเบิดอะแล้วมันมีลาวาไหลลงมา มันไหลผ่านต้นไม้บ้านเรือนทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้ เพราะเนี่ยแหละนะคะ มันออกมาจากในชั้น mantle ไง ชั้น mantle มันแบบว่าโหอุณหภูมิต้อง สองพัน องศาเลยเนาะนะคะ ขนาดก้อนหินยังเกิดการหลอมเหลวเลย จนกลายเป็นเหมือนลูกไฟนะคะ ออกมานั่นเอง ทีนี้การที่ภูเขาไฟระเบิดมันไม่ได้ออกมาเฉพาะแค่ลาวานะนะคะ ก้อนหินนะคะก๊าซต่างๆก็ออกมาด้วยนะนะคะ สร้างความเสียหายมากเลย แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีหรอกนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ระหว่างรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองอ่ะแล้วมาดูส่วนที่สามนะคะลูก ส่วนที่สามก็คือแก่นโลกนั่นเอง ค่ะ ในส่วนของแก่นโลกนะ ถ้าเราดูจากรูปนะคะ แก่นโลกเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในนะคะ ก็คือมันจะอยู่ถัดลงมาจากชั้น mantle นั่นแหละนะคะ ทีนี้เราบอกว่าแก่นโลกชั้นนอกเนี่ยจะเป็นชั้นที่มีของเหลวที่ร้อนจัด อุณหภูมิสูงจัดเลยนะนะคะ จะอยู่ที่ชั้นแก่นโลก ชั้นนอกนะคะ ทีนี้พอว่ามันอยู่ที่แก่นโลกชั้นนอกนะคะ มันก็จะมีอุณหภูมิเป็นของเหลว ก็จะประกอบไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็นิกเกิลนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิแก่นโลกชั้นนอกก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ หลายองศาเหมือนกันมากกว่า สามพัน องศาเซลเซียสนะ ทีนี้มันก็จะเกิดการนะคะ ที่บอกว่า เกิดการหลอมเหลวนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของแก่นโลกชั้นนอก แต่พอถัดมาจากแก่นโลกชั้นในนะคะ แก่นโลกชั้นในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหล็กนะคะ แล้วก็นิกเกิล สภาพที่ร้อนจัดเลย อุณหภูมิตั้งแต่แบบ สี่พัน องศาเซลเซียสขึ้นไปเลย แต่มันอยู่ในสถานะสถานะที่เป็นของแข็งนะคะ เนื่องจากว่าไอ้พวกเหล็กแล้วก็นิกเกิลเนี่ยมันเกิดการอัดตัวกัน พอมันอัดตัวกันมันก็เลยเกิดความหนาแน่นสูงนะคะ แล้วก็เลยทำให้อยู่ในสภาพนะคะ การเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของโลกของเราให้รู้ไว้เลยมีสามส่วนนะคะ ก็คือ เปลือกอะไรลูก เปลือกโลกนะคะ เมนเทิลนะคะ แล้วก็แก่นโลกนะคะ แต่แก่นโลกก็แยกมาอีกนะ เป็นแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในนะคะ ซึ่งแต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเปลือกโลก เพราะว่าเปลือกโลกเป็นสถานที่เดียวที่มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่นั่นเองนะเด็กๆค่ะ จากการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้นะ ครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะ ก็จะได้รับความรู้ละว่าโลกของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของโลกนะคะ แต่ละส่วนมีอะไร แล้วแต่ละส่วนก็ทำหน้าที่อะไรนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆก็รู้แล้วนะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆนะ จะนำความรู้จากชั่วโมงนี้นะคะ ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างคุ้มค่า แล้วถ้าใครเรียนนะคะ แล้วก็ยังไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลย หรืออาจจะ inbox นะคะ ส่วนตัวมาหาครูได้โดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับข้อสงสัยนะคะต่างๆนะ อย่าเก็บไว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองไว้ด้วยนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมใส่แมสด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดี